ครับสวัสดีครับต้อนรับคุณเข้าสู่ริมทาง Channel นะครับ วันนี้กาแฟดำเล่าข่าวกับผมสกลวัฒน์ เข้ามาติดตามและพบกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงของวันจันทร์ วันแรกของการทำงานของ สัปดาห์ที่เรียกว่าเป็นสัปดาห์ที่2นะครับของการ นะครับเริ่มต้นในการทำงานของสัปดาห์นี้นะครับ วันนี้ สรุปประเด็นและสถานการณ์โดยทั่วไปของบ้านเรานะครับในประเทศไทยยังคง คุกรุ่นแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง นะครับเรื่องของผู้ที่รับผิดชอบ ตอนนี้แฝงตัวเงียบกันหมดไม่มีใครออกมากระตือรือร้นในการทำงานการให้ข่าวหรือการสรุปนะครับประเด็นต่างๆที่น่าสนใจกับประชาชนเลย นะวันนี้มีประชาชนเสียชีวิต ในสถานการณ์โคโรนาไวรัสเยอะมากนะครับแต่ กระทรวงสาธารณสุขเงียบ นะครับกระทรวงมหาดไทยเงียบ นะครับ กระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องผู้นำรัฐบาลไม่ต้องพูดถึงเงียบกันหมด นะครับสืบเนื่องจากการแก้ไขปัญหาไม่มี ตรงๆก็คือสมองไม่มีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราในฐานะประชาชนคนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าสถานการณ์ตรงนี้ มันเลวร้าย แล้วเรายังหาที่นะครับหาจุดจบไม่ได้ไม่มีใครออกมาบอกว่าอีกกี่วันนะครับเราจะจบ กับสถานการณ์ที่เลวร้ายนี้ นะครับอีกกี่วันที่เราจะบอกว่า คนที่ทำหน้าที่เป็นสัปเหร่อในวัดเนี่ย นะครับวันหนึ่งเนี่ยบางวัดนี่ 30-40 ศพเนี่ย ไม่ใช่เรื่องสนุกเลยนะครับผมบอกให้นะครับแล้วก็ ต้องเรียนกันตามตรงว่า เราผิดพลาดที่ให้โอกาสคนบางคนที่ไม่ใช่ นะครับ อาสามาทำงานเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง การเป็นนายกรัฐมนตรีการเป็นผู้นำในแต่ละกระทรวงนะครับเจ้ากระทรวงเนี่ย ไม่ใช่เพียงแค่มานั่ง แล้วกินเงินเดือนอย่างที่บอก นะครับแถลงมาว่าเงินเดือนเท่านั้นเท่านี้หักกันไปคนละ3 เดือนพอบอกหักคนละ3 เดือนปุ๊บทุกคนไม่ทำงานเลย ถือว่าธุระไม่ใช่ละพอหักคนละ3 เดือน ปิดโทรศัพท์ไม่รับสาย ให้ตายกันไป ผมย้อนนะครับย้อนไปดู ในสมัยที่ อดีต นะครับตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นะครับท่านเองเนี่ย เมื่อเจอเหตุเพศภัยต่างๆในบ้านเมือง เขาจะมีขุนพล ที่คอยให้คำปรึกษา ว่า เราจะทำยังไงกับเหตุการณ์ครั้งนี้ให้สิ้นสุดเร็วที่สุด เพื่อให้ประชาชนลืมตาอ้าปาก ให้ท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพ เราจะทำยังไง สมัยก่อนนั้นเนี่ยนะครับเวลามีเหตุการณ์อะไรต่างๆนานาเกิดขึ้นเนี่ยนะครับผมได้ตามอ่านบันทึกประวัติของสมเด็จพระเจ้าตากเนี่ยเขาก็จะมีขุนพล นะครับที่เป็นระดับนายทหารระดับสูง นะครับข้าราชการรวมถึงประชาชนระดับสูงเนี่ยเข้ามาประชุม เรียกเข้ามาเลยนะครับทันทีไม่มีข้อแม้และ การสั่งการการบริหารเชิงนโยบายเนี่ยเขาจะชัดเจนมาก สำคัญ ที่สุดเลยก็คือเรื่องของทหาร ที่มีตำแหน่งใหญ่โตนี่แหละครับ ทุกคนที่นะครับอยู่ใกล้พระเจ้าตากจะรู้ว่า มองตานี่ก็รู้นะครับว่าท่านสั่งว่าอะไร และทำได้อย่างนั้นนะครับแล้วก็มารายงาน ผลให้ทราบ นะครับเหมือนตอนนี้ ถ้ามีใครสักคนหนึ่งผมอยากจะ นึกจริงๆเลยนะครับว่า วันนี้เราต้องการ นะครับแม่ทัพในกองทั้งหลายเนี่ย ที่อยู่ในประเทศไทยในพ.ศ.นี้แหละ 2564 นี่แหละพุทธศักราช 2564 นี่แหละ ขึ้นมาเป็นหัวหมู่ทะลวงฟัน นะครับเข้ามาดำเนินการจัดการ ถ้าการใดก็ตามที่สมเด็จพระเจ้าตากได้ดำเนินการสั่ง มีพระราชดำรัสออกไป ให้นายทหารนายนั้นปฏิบัติ อย่างดีที่สุดและให้สำเร็จและมารายงาน ถ้าวันนั้นจนถึงวันนี้ ถ้าสมเด็จพระเจ้าตากยังอยู่ คณะรัฐบาลชุดนี้จะไม่มีสิทธิ์ได้นั่งเสวยสุขแผ่นดินนี้แน่นอนนะครับบอกให้รู้ก่อน เพราะอะไรครับ เพราะถ้าเราเทียบกันจริงๆแล้วเนี่ย วันนี้ ทหารทุกกรมกรองกรมน นะครับการข่าวนะครับกองทัพไทยกองทัพบกใหญ่นะครับหรือ แม่ทัพในกองนี้เงียบกันหมดเลย เพราะอะไรครับ ไม่ผมอยากจะถามเหตุผลจริงๆว่าทำไมท่านไม่มีปฏิกิริยาใดๆเข้ามาตอบสนองในทางที่มันแบบ เป็นบวกให้กับประชาชนได้รู้ว่าวันนี้มันเลวร้ายขนาดนี้ ท่านจะช่วยกันยังไง ท่านเงียบกันหมดเล่นเงียบกันหมดเลยธุระไม่ใช่กันหมด กินกาแฟกันไปวันๆ หรือมอนิเตอร์ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในมอนิเตอร์ดูว่าใครกระทำความผิดอะไรยังไงจะเชิญมาปรับทัศนคติเรียก ให้มาคุยกันอะไรกันจริงๆแล้วเนี่ยทหารเนี่ยถ้าเป็นยุคสมัยพระเจ้าตากเนี่ย เขาจะวิ่งเข้าไปหาประชาชน แต่จะไม่ไปจับประชาชนแล้วเอามานะครับ บังคับหรือยัดคดี วันนี้ ถึงวันนี้ ความเลวร้ายมันเกิดขึ้นในประเทศไทย เราอยากให้มีสมเด็จพระเจ้าตาก เราอยากให้มีร่างนะครับ เราอยากให้มี กองทหารนะครับองครักษ์พิทักษ์มาตุภูมิ จัดตั้งกันขึ้นมานะครับและขจัดบางอย่างที่มันเลวร้ายออกไป นะฮะ รวบให้หมด ถึงวันนี้ท่านไม่ทำอะไรกันเลย ท่านกินตำแหน่งครับ คือ รัฐบาลนี้ก็ฉลาดที่จะทำก็คือมีการแจกจ่ายตำแหน่งไปให้กับ นะครับแม่ทัพ ในกองต่างๆที่เป็นระดับพูดง่ายว่าตั้งแต่นายพันขึ้นไป จนกระทั่งถึงนายพลมีการแจกจ่ายตำแหน่ง มีการได้รับเงินจากภาษีอากรของประชาชนกันอย่างอู้ฟู่ร่ำรวย ท่านลงไปในเม็ดตรงนั้นไงครับทหารเลยเงียบกันหมด ท่านจะทำยังไงครับผมถามหน่อย วันนี้เรามาคุยกันแบบนี้ ประชาชนไม่สามารถลืมตาอ้าปากทุกจังหวัดดา นะครับทั้งผู้นำทั้งทหารไร้ซึ่งศักดิ์ศรีกันหมดแล้วนะครับท่านจะทำยังไง ถ้าเป็นสมัยสมเด็จพระเจ้าตาก ท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะนั่งอยู่ตรงนี้นะ ท่านไม่มีสิทธิ์เลย นะ ต้องเรียกต้องระดม ฉับพลันครับ เหตุการณ์ตรงนี้ตายวันละ100เนี่ยนะฮะมันไม่ใช่เรื่องธรรมดาละ คุณคิดดูนะครับว่าวันนี้พยายามยืดกันออกไปยืดกันออกไป วัคซีนก็ไม่ได้ข้อสรุป ถึงวันนี้วัคซีนจะเข้ามา บางตัวก็ไปเรียกเก็บภาษีเขาหรือเปล่าเห็นได้ข่าว ภาษี 111% เห็นได้ข่าวมาก็ออกมาแก้ต่าง ว่าไม่มีการเรียกเก็บ คุณจะยกเว้นเฉพาะชิโนแวค กับแอสตราเซเนกาที่ มีโรงงานผลิตในประเทศไทยใช่หรือไม่คำถามง่ายๆ ผมพอเข้าใจได้แล้วนะครับว่าทำไมไฟเซอร์ ถึงแบบ กากระวนใจที่จะรับงานในการที่จะส่งวัคซีนให้ประเทศไทย เพราะมันเป็นแบบนี้ไงครับมันเป็นแบบนี้ไงครับ นะ มันเป็นแบบนี้ มันมีเรื่องของการทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเกิดขึ้นในประเทศไทย อย่างว่าล่ะครับ เราบริหารรายรับไม่เป็น เราบริหารเรื่องของการเรียกเก็บ กับสินค้าที่จะนำเข้ามาโดยเฉพาะด้านภาษี นะ ผมพยายามนึกย้อนไปในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ย ถึงวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเหตุการณ์ในสยามประเทศเรา มันเกิดหนักขนาดนี้ ถ้าไม่มีหัวหมู่นายกองเนี่ยนะครับที่เป็นระดับ ขุนพลเอกที่คอยสั่งการและจัดการเนี่ย นะครับมันจะทำอะไรไม่ได้เลยครับชั่วโมงนี้ประชาชนจะเอากำลังที่ไหนไปล่ะครับ ไปประท้วงไปด่าวงเวงวงเวงตามจุดต่างๆเขาไม่ได้ฟังนะฮะ ไม่ฟังไม่สนใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะด่าไปจะทำอะไรก็เท่านั้นแหละ เขาไม่ได้สนใจอะไร ผมพยายามที่ไปดูนะครับว่าเอ๊ะเขาแก้ไขปัญหายังไงในสมัยอดีตที่ผ่านมา โอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ ไปเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มนายทุนใหญ่ๆ เพราะมันมีตัวทอนมันมีตัว อะไรต่างๆนานาที่มันเอื้อต่อกัน อย่าปฏิเสธครับว่าไม่มี อย่าไปฟ้องเขาครับเวลาเขาพูดเรื่องนี้ นะครับชอบไปฟ้องส่งเอกสารไปยื่นขอฟ้องว่าพูดให้เสียหายอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ใครทำก็น่าจะรู้ตัวดีนะครับ จนคนก็มีความรู้สึกว่าเอื่อมระอากันเต็มทีแล้วนะครับ วันนี้ผมพยายามไล่ดูหลายเรื่องที่ผ่านมา เอ๊ะมันเกิดได้ยังไงอย่างกรณีเรื่องหนึ่งที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่ง ทำไมน้ำโขงแห้ง ทำไมน้ำโขงแห้ง มันก็มีประเด็นอีกนะครับ ที่ จริงๆแล้วเนี่ย ประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศที่ต้องบอกจริงๆว่าเขาเดินเกมฉลาดอย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบไปทั้งรถไฟความเร็วสูง นะครับระบบขนส่งมวลชนเนี่ย infrastructure อะไรต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของ อะไรระบบไฮเทคเทคโนโลยีเนี่ยเขาพยายามป้อนนะครับรวมถึง วิตามิน เอ็ม ป้อนให้กับผู้นำประเทศหลายหลายประเทศด้วยกันนะครับผมบอกให้ บางประเทศใกล้ๆเราเนี่ยนะครับล้อมรอบเราอยู่ตอนนี้ โดนจีนเขมือบไปเรียบร้อยแล้ว นั่นคือการเดินแผนงานของเขาจีนนะครับเคย เดินทางมานะครับ ในส่วนของ เมื่อปี 2559 รอยต่อระหว่าง 59 กับ 60 เขามาปรึกษาประเทศไทยว่า เขาจะนำเรือสินค้าขนาดใหญ่ เดินทางล่องมานะครับจากประเทศจีน ทางแถวยูนนานเข้ามาเลยและเข้ามาป้า มาพบกันที่เชียงแสน เขาพยายามจะเอาเรือใหญ่เข้ามานะครับจะมีเรือใหญ่เรือท่องเที่ยว นะครับโลจิสติกเขานี่วางไว้แบบ ปักเลยนะครับ แต่เขามาปรึกษาสมัยนั้นเนี่ย ปรากฏว่าโครงการนี้เนี่ยมาปรึกษา นายดอนปรมัตถ์วินัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสมัยนั้น มีการทำเรื่องกันเอกสารเดินทางไปมา ปรากฏว่า มีการยกเลิกโครงการ ภาพเก่าๆของแม่น้ำโขงก็คือภายใต้สันดอนที่มันมีน้ำกับสันดอนกลางแม่น้ำเนี่ย มันไม่สามารถแล่นเรือได้ จีนเสนอทุนแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือในการก่อสร้างมาขุดลอกแม่น้ำโขงให้ลงลึกลงไปประมาณมากกว่า15 เมตร นะ เพื่อที่จะเดินเรือ นะครับและ สิ่งที่เขาเสนอก็คือเขามีข้อมูลในเรื่องเกี่ยวกับการจัดการแหล่งน้ำด้วยตัวของเขาเอง เขาสร้างเขื่อนณเวลานี้จีนสร้างเขื่อนมากกว่า50เขื่อน ทางแถบนั่นแหละชัยบุรีแถวอะไรพวกนั้น นะครับ โดยมีบริษัทใหญ่ๆของเราเนี่ยก็เข้าไปดำเนินการก่อสร้างด้วยเช่นกัน แล้วเราก็เป็นผู้หนึ่งที่ไปซื้อไฟฟ้าจากประเทศเพื่อนบ้านมา อีแกตก็ไปซื้อมา โดยการพาดสายผ่านช่องแม็กอุบลอะไรต่างๆนานาคือเส้นทางเนี้ยมันเป็นเส้นทางที่เขาใช้สำหรับการผ่องถ่ายเรื่อง การขายไฟให้ประเทศไทย <coughs> พอไทยได้มานะครับ ไทยก็ขายไฟบางส่วน นะครับไปให้ลาวด้วย ประชาชนลาวก็ตอนนี้ก็ไม่ได้พอใจอะไรนะครับเพราะว่าเขาบอกว่า ดูโทรทัศน์ทีดูละครไทยเดี๋ยวบางทีมันก็หายไปครึ่งๆกลางๆเพราะไฟตก ข่อยบ่ฮู้จะว่าช่างใสแล้ว รัฐบาล ข่อยเอาไฟไปขายให้เจ้า เจ้าก็มาขายให้ข่อย <laughs> ฟังดูแล้วก็ตลกครับไม่รู้จะว่ายังไงดี นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผลประโยชน์ทั้งหมดเนี่ยทั้งมวลเลยนะไปตกอยู่ ประเทศจีน พอยกเลิกการสำรวจและขุดลำน้ำ นะครับโขงทั้งหมดเนี่ยยกเลิกโครงการเลยนะ ปรากฏว่า ผมเชื่อนะครับว่าผมเชื่อเหลือเกินว่า ทางจีนเองเนี่ยก็คงจะมองว่า ในเมื่อมีปัญหาไม่อยากได้ใช่ไหม ไม่อยากได้ สร้างเขื่อนอยู่แล้วปิดเขื่อนไม่ปล่อยน้ำซะเลย ดูสิไทยจะว่าไง ตายสิครับ เกษตรกรเกษตรกรรมเราที่เตรียมเกี่ยวกับแหล่งน้ำไว้ที่จะผ่องถ่ายเข้าสู่ไร่นาเรียบร้อย ไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำ ครั้งหนึ่งที่ผมเคยคุยกับท่านรัฐมนตรี ท่านประภัตรโพธิสุทนนี่แหละนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อนิดหนึ่ง ตอนนั้นได้ไปคุยกับท่านที่โรงแรมแม็กซ์มานะครับที่รัชดา ท่านเคยคิดโครงการอยู่โครงการหนึ่งก็คือการผ่องถ่าย น้ำโขงสู่ภาคเกษตร ซึ่งอาศัยพลังงานทดแทนในการผ่องถ่ายมีการวางท่อยาวขนาดใหญ่เข้ามาสู่พื้นที่มีแหล่งกักเก็บน้ำมีการวางระบบอย่างดีและอันนี้ก็ต้องให้เครดิตท่านประภัตรนะครับที่เคยคิดจะทำโครงการนี้ นะแต่ตอนนี้ ทำโครงการนี้ไม่ได้ละเพราะว่า จีนอาศัยช่องนี้ นะครับแก้แค้นที่ไทยยกเลิกโครงการ โลจิสติกแผนขนาดใหญ่ของเขา ที่จะดันคนจีนทั้งหมดมาที่ เชียงแสน เชียงแสนนี่เป็นท่าเรือขนาดใหญ่นะครับผมเคยไป นะครับมีการขนส่งมีเมื่อสมัยก่อนนี่มีน้ำค่อนข้างเยอะที่ลำน้ำโขงมีการขนส่งผลไม้ สินค้าจากทางประเทศจีนเนี่ยเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น Golden Triangle เป็นในสามเหลี่ยมทองคำนะครับที่มีคาสิโนหลากหลาย ที่ลงทุนโดยก็คือ ทั้งจีนนะครับแล้วก็คนไทยที่ไปร่วมกันทำ ประเด็นปัญหาคือตอนนี้ เราเหมือนลูกไก่อยู่ในกำมือประเทศไทยเรา น้ำโขงเนี่ยมันคือเส้นเลือดขนาดใหญ่ ที่ไหลล่อง นะครับไหลล่องยาวเลยครับไปทะลุกี่จังหวัดจังหวัดจังหวัด ยาวเลยนะครับและมีน้ำโขงนั่นแหละนะครับที่สามารถที่จะผ่องถ่ายน้ำเนี่ยเข้าสู่ภาคเกษตร ทำให้เกษตรมีความรุ่งเรืองในแถบ ลุ่มน้ำโขง แต่ตอนนี้เมื่อจีนเป็นแบบนี้ เขาจะไม่ปล่อยน้ำแล้วครับ เขาจะ สอนเราให้เข็ดนะ ในเมื่อมาขอทำโครงการโดยที่ไทยไม่ต้องลงทุนเลยไม่เอาใช่ไหมไม่เอาตามเขื่อนเลย ปิดเลยครับปิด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 ตอนนี้น้ำ ก็อยู่ที่ นะบริเวณเขื่อนของแต่ละที่ ประมาณ50แห่งนะครับเยอะมาก ชัยบุรีนี่ก็ถือว่าเป็นเขื่อนใหญ่นะครับเก็บไว้เต็มไปหมดเลย แล้วทำไงตอนนี้กระทรวงต่างประเทศก็เงียบ มีสันดอนที่เป็นหินเนี่ยที่ลำน้ำโขงโผล่กันเยอะแยะไปหมด เดินเรือเล็กยังเดินแทบจะไม่ไหวเดินทางแทบจะไม่ไหว นะครับและการแบ่งปันสรรปันน้ำในเขตของลุ่มน้ำโขงเนี่ยก็จะมีฝั่งลาว กับฝั่งไทย นะครับได้ผลประโยชน์ร่วมกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นข้อตกลงที่แปลกๆก็คือว่าสันดอนโผล่ด้านไหนมากสุดถือว่าเป็นเขตพื้นที่ของประเทศนั้นๆปรากฏว่า มันไปโผล่ทางด้านแถบประเทศลาวเยอะ นะครับประเทศลาวเขาก็ได้สิทธิ์ในการถือครองพื้นที่นั้นๆ จนกว่าน้ำจะมา รัฐมนตรีเกษตรเราทำอะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ทำในสิ่งที่ควรทำ ไม่ทำ นะครับไปทำในสิ่งที่ ไม่ควรทำ นะครับ สรุปแล้วคือ มีหัวไว้กั้นหูทั้งนั้นเลยครับ ตอนนี้ เราจะทำยังไงในเมื่อมันเป็นแบบนี้นะครับทางฝ่ายยุทธศาสตร์เกี่ยวกับทางด้านการบริหารลุ่มน้ำเนี่ย นะครับเขาก็พยายามที่จะคุยกับทางจีนอยู่ นะครับจีนเองก็เล่นโองอยู่ตอนนี้ว่าไม่ค่อยอยากจะสนใจนะครับ ไม่สนใจนะครับแต่ว่าในส่วนของต่างประเทศที่เป็น ระดับการบริหารทรัพยากรธรรมชาติระดับโลกเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเป็นการ นะครับใช้ ลำน้ำร่วมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจีนนี่ก็แปลกนะครับจีนเขาจะหาวิธีการยังไงก็ได้ครับที่ได้ประโยชน์จาก ส่วนของธรรมชาติให้ได้มากที่สุดนะครับ ทุกประเทศนะ ทุกประเทศ เอาไว้ว่างๆผมจะคุย ในแถบ ลุ่มน้ำลึกเข้าไป นะครับรวมถึงไปถึงไอ้นี่เลยนะครับไอ้แถวเมียวดีแถวมอละแมง มอลำเลิงอะไรพวกนี้นะครับทวายอะไรอย่างเงี้ยครับก็หลังผมจะคุยให้ฟัง เพราะก็มีนักธุรกิจไทยที่ไปลงทุนฝั่งนู้นเยอะเหมือนกัน อันนี้คือสิ่งที่ ทางรัฐบาลจีนเองเนี่ยผมก็เห็นว่าเนี่ยการสร้างความเจริญของเขาเนี่ยก็เป็นเรื่องดีนะครับแต่ว่าผมว่า มันอยู่ที่ความแข็งแกร่งในเรื่องของรายละเอียดและเชิงวิชาการของบ้านเราด้วย ที่ วันนี้เรามีความ รอบคอบพอไหมอย่างตอนนี้ โลจิสติกเนี่ยรถไฟความเร็วสูงนะที่คุยไปนะครับ เขาพยายามดันนะครับดันเข้ามาให้ถึงที่แหลมฉบังให้ได้ <coughs> เพราะถ้าเราดูพื้นที่ประเทศไทยนะครับ แผนที่ประเทศไทยเนี่ย ขวาเราเนี่ยนะ <coughs> โอ้โหมันทะลุเลยนะครับปุ๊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 บทะลุไปแหลมฉบังนี่ถือว่าสิ้นสุดเลยนะครับถือครองอาณานิคมได้ทันที แล้วรัฐบาลนี่ก็ไปยกพื้นที่ให้เขาอีก นี่เรื่องที่มัน ยังไม่เป็นเรื่องอย่างกรณีบางอย่าง เหมืองทองอัคราเป็นต้นตอนนี้ไม่รู้จบยังไงไปแบบเงียบๆสื่อก็ไม่ตามด้วย เป็นเรื่องที่น่าแปลก ที่จะต้องใช้เขาเนี่ย หลายหมื่นล้านเนี่ย ใครสั่งปิดคนนั้นรับผิดชอบและคนที่ออกมาพูดว่าตัวเองรับผิดชอบนั้นเงียบ ใครพูดก็แล้วแต่ไปหารายละเอียดดู นั่นคือรายละเอียด ที่ผมเองเป็นห่วงว่าสยามประเทศเรา นับวันเหลือพื้นที่น้อยลง การลุกล้ำ นะครับ อาณานิคมอาณาเขต โดยใช้ ทางการพาณิชย์ ทางการส่งออก ทางการค้าขาย เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็ จีนก็จะชอบค้ากับคนโง่กว่า ต้องบอกก่อน นะครับประเทศไหนที่มีผู้นำที่ไม่พร้อมที่จะเจรจาใดๆภาษาอังกฤษก็ไม่ดีอะไรเงี้ยเขาจะเข้ามาเนี้ย เข้ามาต่อรองเข้ามาคุย สิงบุสิงโยบุโย ปังปังปังเลย เพราะฉะนั้นเราต้องฉลาดกว่าเขา ทำธุรกิจ ดิว อย่าไปคิดเห็นแต่เรื่องของรายได้เงินทองนะครับผมบอกก่อนชั่วโมงนี้ตายเอาอะไรไปไม่ได้เลยนะครับบอกก่อน เอาสยามประเทศให้อยู่ให้ได้ พลเมืองนะครับทางแถบภาคอีสานภาคเหนือก็เชียงแสนนะครับอีสานก็ ลุ่มน้ำโขงทั้งหมดจริงๆแล้วมันเชื่อมกันอยู่นะครับ ภาคใต้ มันจะถูกแบ่งแยกกันหมดภาคใต้เราจะติดกับทางแถบพม่า นะครับพม่ามาเลย ทำไงก็ได้ครับให้ประเทศไทยเรายังคงอยู่ ฝากวอนสมเด็จพระเจ้าตากสินช่วยดูแลประเทศ ฝากวอนให้มีทหาร นะครับที่เป็นหัวหมู่ทะลวงฟันมาช่วยดำเนินการเรื่องนี้ที่เรากำลังผจญปัญหากันอยู่ตอนนี้ ให้มาช่วยจัดการแก้ไขหน่อยนะครับ ประเทศเรามันจะอยู่ไม่ได้ตอนนี้มันจะล่มสลายแล้ว การสาธารณสุขเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศ ทุกครั้งในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา กษัตริย์จะลงมาช่วยดำเนินการ นะครับในการแก้ไขปัญหา แล้วมันก็ลุล่วงประชาชนก็ลืมตาอ้าปาก นะครับ ท้องฟ้าผ่องอำไพประชาชนก็จะมีความรู้สึกมีความสุขครับ ได้ฉลองเทศกาลสงกรานต์ได้ฉลองเทศกาลปีใหม่ นี่ผ่านมาแล้ว ปราศจากความรับผิดชอบใดๆไม่มีสปิริตทางเรื่องการเมืองไม่มีสปิริตของนายทหาร ไม่มีสปิริตของผู้นำ ไม่มีสปิริตของเจ้ากระทรวงใดๆก็ตาม เสียดายภาษีครับ ท่านไปกู้มามันไม่ใช่บอกว่ากู้มาแล้วไม่ต้องจ่าย มันต้องจ่ายคืนเขาแล้วกู้มาเท่าไหร่แล้ว ลองทบทวนดูหรือยังครับว่าเราเป็นหนี้เนี่ยอย่าไปคิดแต่ GDP หนี้ต่อหัวต่อ GDP ที่มันจะเจริญเติบโตขึ้นมาเนี่ยถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกี่เปอร์เซ็นต์ ก็ฝาก ไม่รู้ทำอะไรครับฝากอย่างเดียว นะครับมาสรุปประเด็นข่าวหน่อยแล้วกันนะครับประเด็นข่าวไปเร็วๆหน่อยแล้วกันนะ ประเด็นข่าวครับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐพยาบาลฉีดชิโนแวค2เข็มก็ยังไม่รอดเดท ตาย นะครับเป็นพยาบาลนะครับสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ชูธงปลุกคนไทยไล่ฟ้องประยุทธ์อันนี้ผม บอกตรงว่าผมเห็นด้วย <laughs> เพราะว่าใครทำให้ประชาชนตายที่สมควรที่จะต้องถูกฟ้องนะครับ ถือว่าบริหารงานผิดพลาดนะ เดลินิวส์ครับ โควิดฆ่าชีวิตพยาบาลเนี่ยหัวข้อข่าวเหมือนกันเลยพยาบาลสาวฉีด2เข็มตอกย้ำชิโนแวคเอาไม่อยู่มันแน่นอนอยู่แล้วครับ นะปลุกพลังคนไทยฟ้องม.157 นะบิ๊กตู่และครม.และครม.นะครับ และครม.ผวาควันความร้อนขนย้ายสารสไตรีนนะครับก็คือไอ้ที่กิ่งแก้วแหละครับยังมีปัญหาอยู่นะครับผู้คนยังไม่สามารถเข้าบ้านได้ ตอนนี้มีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่แถวๆนั้นก็อย่าเพิ่งไว้ใจ อันนี้สารก่อมะเร็งนะล้วนๆเลยนะครับผม ไปมติชนครับ พาดหัวขนาดใหญ่ชงให้ประชาชนใช้ Rapid Test อนุทินเซ็นวันนี้โอ้ พระเจ้า มันควรจะมาตั้งแต่เริ่มแรกด้วยซ้ำนะครับ Rapid Test เนี่ยเพราะมันจะควบคุมได้เร็วนะครับควบคุมได้เร็วรู้ได้ทันทีว่า อะไรยังไงนะครับและครอบครัวก็สามารถดำเนินการได้ด้วย แต่สำคัญอีกข้อหนึ่งที่ผมอยากฝากก็คือการใช้ Rapid Test ใช้แล้ว การเก็บครับ ขยะฮะขยะ นะครับที่เป็น Rapid Test ทั้งหมด เก็บและควบคุมเผาทิ้งหรือทำลาย นะครับให้ดีนะครับไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าเป็นแหล่งแพร่เชื้ออีก นะครับเพราะฉะนั้นฝากนะครับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าใช้ Rapid Test นะครับท่านอนุทินก็ไม่ได้พูดอะไรนะ ท่านไม่รู้เรื่องอะไรนะครับก็เนี่ย จะเซ็นเนี่ยไม่ได้บอกกล่าวประชาชนอีกแล้วนะครับเดี๋ยวก็มีปัญหาอีกนะ ควบคุมอย่าให้เกิดขยะมูลฝอยทับซ้อนและผิดเทสทั้งประเทศนี่ ไปเจอใครเป็นเขาสัก 10% เนี่ยเรียบร้อยนะครับทั้งประเทศนะครับบอกให้รู้ก่อนและผิดเทส เก็บให้ดีใส่ถุงใส่อะไรมัดกันให้เรียบร้อยนะครับ ข่าวสดครับ คุม10จังหวัดตั้งแต่ 3 ทุ่มถึงตี 4เคอร์ฟิวอันนี้คือเคอร์ฟิวนะครับเคอร์ฟิวนะครับสภาจ่องดประชุมผวาสสติดเชื้อ บอกไม่ถูกครับนะครับ คือใช้งบประมาณภาษีประชาชนกันอย่างสนุกสนานตอนนี้นะฮะ ม็อบนัดเปิดแผนระดมไล่ตู่นะฮะไทยไม่ทนทุกอย่างพร้อมเต็มพิกัดนะครับ ก็ วันเดียวติดโควิด587รายสมุทรสาครยังหนักอ๋อนี่สมุทรสาครยังอยู่นะครับ โควิดมาเลพุ่ง น่าห่วงเหมือนกันนะครับที่มาเลนะครับแล้วก็ติดทั้งแถวหาดใหญ่แถวอะไรเราด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นการควบคุมยังไงครับ ก็ เอาเป็นว่าสรุปคร่าวๆตามนี้นะครับเดี๋ยวจะยาวเกินไป ขอให้ทุกท่าน นะครับมีใจที่เข้มแข็ง ผ่านเรื่องร้ายๆนี้ไปด้วยกัน ตราบใดที่เรายัง ไม่มี แนววิธีการป้องกันที่ดีพอ เราก็คงจะต้องรับกรรมกันแบบนี้แหละครับ ตราบใดที่เรายังไม่มี หัวหมูทะลวงฟัน นะครับ ในกองเอก ของสมเด็จพระเจ้าตากที่ยังคงอยู่ในพุทธศักราช 2564 เราก็ยังต้องทนกันต่อไป นะครับขอให้เดินทางถึงที่หมายด้วยความสวัสดิภาพรักษาสุขภาพแมสแอลกอฮอล์ติดไว้ให้เคยชิน นะครับโชคดีมีความสุขมากครับผมสกลวัฒน์ไปก่อนครับสวัสดีครับ